นอกจากนี้นะครับที่ลพบุรีนะครับมีการ Kick Off ตรวจควันดำรถโดยสารในสถานประกอบการ เพื่อรณรงค์ป้องกันการเกิดมลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมครับ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสาวอารีธัญเจริญขนส่งจังหวัดลพบุรีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจควันดำรถโดยสารในสถานประกอบการเพื่อรณรงค์ป้องกันการเกิดมลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมของจังหวัด โดยเริ่มนำร่องตรวจที่บริษัท เอ็ม เอ็น เอ็ม บี มินิแบร์ไทยจำกัดโรงงานลพบุรีซึ่งมีรถโดยสารไม่ประจำทางที่ใช้รับส่งพนักงานบริษัท สองร้อยห้าสิบ คัน ซึ่งตรวจสอบควันดำในครั้งนี้จำนวน สี่สิบ คัน และจะตรวจอีกครั้งในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งหากพบรถโดยสารที่มีควันดำเกินค่ามาตรฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะทำการพักรถและให้ผู้ประกอบการขนส่งนำรถไปแก้ไขภายใน สาม วัน จากนั้นจะให้นำรถที่แก้ไขเข้าไปตรวจวัดที่ขนส่งจังหวัดเมื่อผ่านค่ามาตรฐานจึงจะนำมาใช้งานต่อได้ ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าจังหวัดลพบุรีเดินหน้า Kick Off การตรวจควันดำรถโดยสารในสถานประกอบการพร้อมทั้งจัดให้ตั้งทีมงานรณรงค์และติดตามปัญหาเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อรณรงค์ป้องกันการเกิดมลพิษทางอากาศด้วยครับ
หนึ่ง ในในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะฮะก็จะมีเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือเราเรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะกระจายไปทั่ว ซึ่งจังหวัดลพบุรีเองโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยท่านตั้งทีมงานทำงานนะครับ เพื่อที่จะรณรงค์ติดตามนะครับ จะเป็นเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็กจากถ้อยเสียรถยนต์ฝุ่นละอองขนาดเล็กจากการเผานะครับ เช่นการเผานาเผาอ้อย หรือเศษวัสดุต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากบริษัทมินิแบร์นะครับ ได้กรุณานำตัวอย่างในการตรวจสภาพรถ ซึ่งเป็นการรณรงค์ก็เหมือนกับการ kick off นะครับว่าตัวอย่างที่ดีของผู้ประกอบการโรงงานรวมถึงผู้ประกอบการนะครับ เป็นทางท่านขนส่งจังหวัด ท่านผู้บริหารมินิแบร์นะครับ ผู้ประกอบการรวมถึงเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเราได้รณรงค์เพื่อจะนำภาพในการตรวจนำไปเป็นตัวอย่างนะครับ บางคันก็มีมีการแก้ไขบ้างนะครับ ซึ่งก็อยากจะฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ในการตรวจสภาพรถยนต์พร้อมใช้ในช่วงนี้นะครับ เพื่อที่จะรณรงค์และก็ช่วยเหลือทางสังคมในการลด ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับผมเองวันนี้ผมได้เดินทางมาร่วมกับท่านขนส่งจังหวัดนะครับ ท่านผู้แทนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด แล้วก็เราได้การต้อนรับจากผู้บริหารมินิแบร์นะครับ ต้องต้องขอขอบพระคุณ